สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ จอมกระปุ่นนะครับนะฮะ โอ้ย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  สวัสดีน้องปูนอยู่ไหนเหรอ
มั่นใจอ่ะ
ฉันคือพี่จอมนะน้องปูนอยู่ไหนเหรอ โอ้ยบังเกิน
ไม่น่าปล่อยให้มันไม่มีใครไปกดปุ่ม เย้ ไม่มีใครไปกดปุ่มใช่ไหม พี่จอมเข้ายังไง
เข้าแล้วก็เห็นไหมเนี่ยไม่เอาเข้า เห็นเบบี้แบทอยู่นะอยู่ที่พื้น
ตอนพี่จอมกดปุ่มนี้ เห็นไหมมันจะมีปุ่มอยู่อ่ะ
เป็นปุ่มลูกโป่งอะ
ไม่ใช่ เฮ้ยมืดแล้ว
ตายแน่วันนี้เอื้อ
ตายแล้ว
โหดร้ายที่สุดในโลกโหดร้ายมาก
เฮ้ยเฮ้ย หา หาป๋า
ฮ่าฮ่า
หาอะไรเหรอป๋า
แดง เป็นสีเขียวเรียบร้อย โอ้ยตายเมื่อกี้ถูกกระแทกแป๊บเดียว
นี่เดี๋ยวต้องซื้อสเก็ตนี่
แป๊บเดียวแดงแล้วอะ
น้องคุณซื้อสเก็ตร้อยหนึ่งดีกว่า
สีเขียวแปะน้อยมากอะแป๊บเดียวสีแดงแล้วอะ
เนี่ยน้องคุณจะซื้อพี่จอมจะซื้อเก็บเงินให้ได้ร้อยแล้วมาซื้อสเก็ต
แล้วคุณมีเงินเท่าไหร่
เงินเท่าไหร่เนี่ย เนี่ย มีเงินสิบบาท
อ้าว ว่ายังไงคะเด็กน้อย
เนี่ยมันจะมีคนคอยกดอยู่
เอานี่ไปจะไปอีกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่
จะไปอีกแล้ว
วาย วาย
ตรงนี้จะตื่นเลยนะ
เอาเอาเอา
จะไปอีกแล้ว
หนึ่งร้อยมีกี่อันเนี่ยสองอันไม่ใช่เหรอ
ไปเร็ว เราต้องรีบไปแล้วแหละ อุ้ยมีคนคอยกดอยู่ หน้ายิ้มเลย เดี๋ยวพี่จอม เราต้องไปทีละช่องแล้ว
เอือตาย เงา ไปเร็วไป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 
ไฟดับเข้าช่องก่อน มาแล้ว
รอดไหม
ว้ายรอด อยู่ในช่อง
อุ้ยกำแพง
อุ้ย
อุ้ย เฮ้ยกำแพงมันมีหลายชั้นเหรอไม่เห็นบอกตั้งแต่แรก
นี่เค้กกินป่ะคุณ
เออกำแพงมีหลายชั้น
โหดร้ายที่สุดในโลกกำแพงนี่
เค้กเก็บไว้ไหน
เร็ว ระหว่างนี้
เด้เล่นลูกโป่งมันดีเล่นลูกโป่ง
โอเคตอนนี้ขอบเส้นเป็นสีเขียวแสดงว่ามันยังดีอยู่ โหดแล้วอะทำไมเร็วจังอะ
ก็ใช่ไงแต่ละตาจะไม่เหมือนกัน
โอ๊ย ไม่มันมันตรงกับคนที่กดอะ ถ้าเราไม่มั่นใจก็เราก็ต้องรีบกลับ ได้แค่ยี่สิบบาทเองอันนี้สามสิบห้า ห้าบาทซื้อมาเพื่ออะไรเนี่ย ไม่ต้องซื้อดิ ดีเด่น ชัตเตอร์ ทำอะไรได้เนี่ย
คนที่โกรธคือใครใคร
ถ้าถือว่ารักนะ
นักบอลใครคือคนที่โกรธตาจะไปรู้ได้ไง
ก็คือจะใครจะไปกดก็ได้
ไม่ทันแล้ว
หรือว่ามันจะช่วยชุบชีวิตอะไร ย่าเบื่อไม่เห็นช่วยอะไรเลย
โอ้แตกไปสี่สิบ
โอ้โหไม่เห็นจะช่วยเลย ว้าว ไปแล้วไปแล้ว
สงสารออกมานานมา ไปตรงนี้จะไปอย่างเงี้ย
เร็ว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 
เงี้ยตายดีกว่า
ไปรีบกลับเร็ว
อืม
รีบกลับเร็ว
ไม่แช่
โอ้โหติดกระจกเลยตายติดกระจกเลย
ไปไป แหมตายติดกระจก
เดี๋ยวสามสิบห้า
จะขึ้นบันไดคนคงขึ้นอีกนานแล้วมั้งเนี่ย
ต้องเก็บเงินให้ร้อย ร้อยหนึ่งแล้วซื้อสเก็ตอ่ะ
โอ้
ไม่มีใครไปกดโอเคอุ้ยไม่มีใครไปกดรีบวิ่งรีบวิ่ง
โอ้ no
รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง
ได้นะคุณ
หา
เดินเร็วเร็วเดิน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 
จะถึงอันที่สองแล้ว
เดิน
พี่จอมอยู่ไหนนะ เฮ้ยพี่จอมจะไปกด
ไป
กดยังนะ ไม่กดดีเลย
ไหนพี่จอมไหนปุ่มกดตรงไหนกด
ตรงเห็นไหมเป็นที่สีสีเขียวๆอ่ะสี่เหลี่ยมอ่ะ เห็นไหม ด้านบนเครื่องหมายถูกด้านล่างเครื่องหมายถูกอ่ะ
อันไหนตรงไหน
มาตรงที่กำแพงที่วิ่งกำแพงนี่เราจะเห็นนะเอ้ยสามสองหนึ่ง วิลูกกระดูกแล้วน่ะที่เพื่อนพี่จอกดอ่ะอ้ายน่าบึ้ง
กดตรงไหนอะ
ก็เห็นไหมเข้ามาที่มันเป็นโล่งๆอ่ะแล้วก็มันจะมีปุ่มอ่ะเหมือนที่ใส่น้ำมันอ่ะแล้วมันจะมีปุ่มอ่ะ
ตรงไหน ตรงไหน
นั่นแหละ
ตรงไหน
กดอ่ะ
ตรงไหนอะ
ตรงเนี้ย เนี่ยเดินไปตรงนี้ใช่ไหมเห็นไหมมันจะมีน้ำมันเลยเห็นไหม
อ๋อ
นั่นแหละตรงนั้นน่ะถ้าไม่จอจะกดเลยก็ได้ถ้ามันยังเป็นสีเขียวพี่จอก็กดมันก็จะโผล่หนึ่งอีกแล้ว ไม่ให้เราไปเลยนี่ไง กดช็อต ว้ายโอ้ หลอกหลอก ความล่อเรา
อย่าไปแกล้งมันนะ
เลย
อย่าไปพูดไปนี่อยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ไปเดิน
รีบไปแล้ว
เดินเดินเดินไปไปไป
รีบไปแล้วจะทันไหมเนี่ย ไม่ทันแน่โอ้โหหน้าแอปเปิลมาก ไปแล้วเดี๋ยวสเก็ตมานั่งสเก็ตกัน เอา
ขาก็ไม่นวดไม่กิน
ว้ายว้าย
นี่กินป่ะ
อุ้ยตาย
คุณกินป่ะปีกอ่ะ
ฮะ
ไก่กินป่ะ
ไก่ไก่เป็นเนื้อ
ไก่ย่างนะปีก
ปีกไม่กิน
ฮะ
กินปีกไม่เป็น
ไม่กินไปจะได้เอาไป
มันกินแค่น่องเป็น กินปีกไม่เป็น เจ้าคุณเอาหมีไปได้ไหมเดี๋ยวหมีคุณลากมาเนี่ย น่ารัก ทำไมเร่งไม่ได้อ่ะ
ไปสิ
เดี๋ยวนะ
ความรอ
เพื่อนน้องเพื่อน
ว้าย
เพื่อนเรามัวแต่ไปเอาขวดสีแดงสีแดงอยู่ได้ แล้ววันนี้จะวิ่งไปได้ไหมเนี่ย เพื่อนบ้าแล้วพี่ยาก แหมเพื่อนนี้ เพื่อนดื้อ
เดี๋ยวก็จะซื้อสเก็ต
โอ้ยขี่เลยเหรอขี่เลยเหรอ
ขี่แล้วมันติดฝาผนัง เออพี่จอมช่วยด้วย ขวดใหญ่เอือกขวดใหญ่สมาร์ทโฟน หมี หมีทำแบบนั้นอยู่เลย บอกรักเธอ ดูดูป้าย I love the
เข้าไปฆ่าเข้าไปฆ่าตัวตายเลยนะ
ไม่ไม่โอ้โห
ไอ้เพื่อนอย่ากดดิตายเลยเพื่อนกดเพื่อนเพื่อนกดอยู่ได้ใช่ไหม
มีอะไร โอ้ มาแล้วนะบึ้ง
ไอ้เพื่อนกดอีกแล้วไอ้เพื่อนกดอีกแล้ว เพื่อนกดอยู่ได้
หน้าบึ้งแล้วมันก็ตึงเลย
เพื่อนอีกก็กดอยู่ได้เนาะ
เนี่ยมันมีสอน step หนึ่งถ้ากดตรงนี้มันจะเกิด step สอง ถ้านายเข้าตรงนี้ได้นายก็จะชนะ
แหม เดินเดินเดิน
ถ้ามันโกรธมันจะพุ่งใส่เรา
เดิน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 
อันนี้คือช่องหลบของขี้โกรธอ๋อใช่
เดิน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  พี่เข้าอันแรกแล้ว
ไม่
สุดยอด
เหรอ
เข้าอันแรกนะคะ
รอด้วย
นี่คืออันแรกที่เข้า
ไม่มีใครกดนะ
ไปที่สองเลยไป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 เอ้ยไม่กล้า
เครื่องหมายไว้ พี่จอมไม่คูณนะ ไปเถอะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเพื่อนกด เพื่อนยังไม่กดแต่เมื่อกี้เห็นเพื่อนเอามือไปไปอยู่หน้ามัน
ไม่ทัน
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเพื่อนกดแล้วเพื่อนกดแล้วอ้าวทำไมคนตัวเล็กจิ๋วเนี่ยมาได้ไงเนี่ย
แฟรี่เหรอ ไปอันที่สองแล้วเพื่อนไม่กดอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเพื่อนกดแล้ว
รอดไหม
เพื่อนกดแล้วเร็ว
รอดไหม
รอดรอดตอนนี้มาถึงร่องช่องที่สองอ่ะ
โอ้ยโหย
ว้ายว้ายว้าย
อย่างเสียวเลยนะ
ว้ายเพื่อนตาย
อ้าวทำไมตายล่ะ
เพื่อนเพื่อนตาย
แม่เพื่อนตาย
ไปเร็ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วมันมืดแล้วตอนเนี้ย เหลือแค่แค่ ไปถึง
โอ้ย
ช่องที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ไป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 ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงมันแล้วอะ
ใกล้ถึงแล้วโอ้ย
มันใกล้ถึงไอ้หน้ายิ้มแล้วอะ
เราจะเล่นเองนะผม
ตอนนี้
จึ๊บ
มืดแล้ว มืดแล้วอุ๊ยถึงเกือบช่องสุดท้ายแล้วพี่จอมโอ้โหเผื่อเอาเพื่อนตาย เป็นไร โอ้โหถึงตกใจ โอเค เอาใกล้อุ้ยเกือบไม่รอดพี่จอมเมื่อกี้ หน้าเหมือนได้
โอ้ ย
เฮ้ยนี่มันถึงตรงสุดท้ายแล้วนี่เหลือแค่เข้าช่องก็ชนะแล้ว
เอ้ยใครกด
ไม่รู้
ใครกดให้ทำไมตายเลย
แต่คนเดินถึงอันสุดท้ายแล้วใครไม่รู้
ไม่ตัดตัดคลิปไปถึงตรงสุดท้ายเลยดีกว่า ตึ๊ดตึ๊ด ยังไม่ได้เลยเล่นไปสิบกว่ารอบแล้วใช่ไหม
มีคนไปกดแล้ว
เล่นไปสิบกว่ารอบแล้วยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไร ไปเถอะ แฮปปี้ไปแล้ว นิวยอร์กไว้ไว้กดออก ไม่ทัน โอ้ไอ้บ้า เปลี่ยนสเก็ตได้ไหม
ไม่เห็นเดินเดินเดิน
คือขวดอะไรไป หากิน
เดิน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 ้
โอ วิ่งเร็วกินแล้ววิ่งเร็ว
อะไรอะ อะไรอะ
มียาวิ่งเร็ว
เท่าไหร่กี่บาทอะ
ร้อยห้าสิบบาท
ต้องไปซื้อแล้วเหรอ
อืม
ทำไมต้องไปซื้อได้เร็วจังอะ
เพราะได้เงิน
เพราะอะไรอะ
เงินมันจะ ลดที่เลย
เพราะอะไรถึงได้เงินเยอะอะน้องปน
ก็รอไปเรื่อยๆเงินมันก็จะเพิ่มไม่ต้องลองซื้ออะไรเดี๋ยวก็
ผมยอมเป็นแค่เจ็ดสิบ
มันมีที่เลื่อนลงอ่ะแต่เลื่อนก็ได้ ตอนนี้มันกินยาเร็วกับ
ตอนนี้
ตอนนี้มันกินยาเร็วกับ กับพี่จอแบบ
จากที่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่ได้เลยโอ้ตายตายตายแล้วทางนี้จะเล่นได้ไหมเนี่ย
โอ้สเก็ตนี่
โอ้ยค้างเหรอ เหลือตายซะเลย
ตายแล้วไป โอ้ย
โอ้ย เล่นไป เล่นหลายรอบแล้วนะ ไม่อยากจะเล่นแล้วจะไม่ผ่านเลย
จอ จอ พี่จอมอยู่ไหนน่ะ
ก็อยู่นี่ไงเนี่ย
โอ้ เร็ว
อยู่ไหน
อยู่นี่
มาแล้ว
ตามเรนเดียร์อยู่
อะไรพี่จะขี่ยังไง
นั่งซ้อนท้ายสิ ไม่ทันแล้วพี่จอร์ด วิ่งกลับเร็ว ว้าย
ตายไหมน้องคุณ
ตาย
น้องคุณแล้วทำไมน้องคุณไม่จุดเอ้ยไม่ยอมนะ
อุ้ย
น้องคุณมารับตรงแรกเลย
เนี่ยตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ที่แรกแล้วอะ
มาอยู่จุดเริ่มแรกเลยเหรอ
ห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยห้านี่คือ
อ้าวน้องคุณแล้วกวางเรนเดียร์น้องคุณนะ
ยังอยู่ยังอยู่นี่ไม่จอดู ไป The Van Vision หนีหนี ไปตัวเดียว
รอด้วย <coughs> มารับก่อน
กลับไป กลับไปวู้
มารับได้หรือยัง เลย
ว้าย
เลยไปแล้วไปไหนแล้วน่ะนะ เฮ้ย เอือตาย
ระเบิดเลย
เพื่อนบ้าเอ้ย ขอขี่กวางเรนเดียร์หน่อย นักปูนขอแกขอขี่กวางเรนเดียร์หน่อย
เราต้องชนะเองเนาะ ระเบิดทุกอย่าง
โอ้ยแล้ววันนี้จะเล่นผ่านไหมเนี่ยสเก็ตก็ขี่ยากยาก ขี่ก็ไม่ค่อยจะได้
อย่าไปหาอะไรที่มันวางได้ขอกลับไปที่เดิมก่อนนะ
บินบินปิ้วไปนู่นเลยนะ
ขอกลับไปที่เดิมก่อน
นะครับ part นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เอ่อ part นี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน
โอ้โห
เบาเบาเบาก่อนเบาเบา
จรวดวิ่งหนีเลย
น้ำปุ่นเบาเบา part นี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบาย เก่งนะ